ครับสวัสดีครับก็เจอกันอีกแล้วนะฮะก็คลิปนี้นะครับจะ ทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับแล้วก็จะอธิบายแต่ละอย่างนะครับ โอเคนะครับ เริ่มแรกเราสิ่งที่ต้องเรียนรู้นะครับสิ่งที่จะบอกว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ชินนะครับ อย่างแรกนะครับสำหรับตัวเองนะครับ ใส่ถุงมือนะครับใส่หมวกกันน็อกนะครับ ใส่รองเท้าหุ้มส้นนะครับ ก่อนแล้วก็กางเกงขายาวอะไรพวกนี้นะครับก็คือใส่อุปกรณ์ safety นะครับเรียบร้อยนะครับ โอเคต่อมานะครับสิ่งที่ จะต้องเรียนรู้นะครับอันดับแรกเลยก็คือการขึ้นรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรถแบบ เจ้าตัว M นะครับเบาะทรงสูงอะไรประมาณนี้ที่ผมใส่นะครับหรือว่าเป็นตัว รถที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็เหมือนกับ เราเหมือนกับเข้าคอร์สเล็กๆนะครับเข้าคอร์สใหญ่เล็กๆนะครับ โอเคนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็คือการขึ้นรถนะครับบางคนอาจจะไม่ทราบนะครับก็โอเคถ้าคุณทราบแล้วก็อาจจะรู้นะครับ จะทำให้ดูนะฮะ เมื่อเรา ยืนนะครับข้างรถเนี่ยนะครับ สิ่งที่ต้องทำมีอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ125 ซี 150นะครับ250 300นะครับ อย่างแรกนะครับมือเราก็มากำนะครับที่แฮนด์อยู่แล้วนะฮะ เราก็ใช้2 นิ้วก็ได้นะครับ กดเบรกนิดนึงนะครับ แล้วก็ การตวัดขึ้นนะครับการตวัดขึ้นคือใช้ข้ออย่างนี้นะครับข้อเข่า นะครับ ข้อเข่าพับขึ้นนะครับแล้วค่อยวาดลง อย่างนี้นะครับ อย่าไปอย่างนี้ นะครับอย่า เหมือนกับการวาดเท้าส่งเดชไปนะครับ ถ้าเราไปเป็นกลุ่มเนี่ยมันอันตรายนะครับ เราจอดติดกันเนี่ยวาดเท้าไปปุ๊บไปเกี่ยวไฟหน้าเขาทำไงล่ะ นะครับพยายามขึ้นอย่างนี้นะครับ ลง นะครับ เราค่อยปล่อยเบรกนะครับ ลงเหมือนกันนะครับ ลงเราไม่ต้องกำเบรกก็ได้นะครับ ขึ้นนะครับขึ้นรถนะครับ ถ้าเราเข้าคอร์สนะครับสิ่งที่ต้องอันดับแรกนะครับเมื่อเรา กำเบรกนะครับเราควรจะมองข้างหลัง หนึ่งครั้งปุ๊บนะครับ แล้วค่อยขึ้น นะครับวาดเท้าขึ้นลงอย่างนี้นะครับ พยายามทำให้ชินนะครับเพราะว่ามันจะ เมื่อเราขยับซีซีรถสูงเนี่ยยังไงก็ต้องมีเรียนคอร์สอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ การเทน้ำหนักนะครับสำหรับคนตัว เล็กแบบผมนะครับตัวเล็กเพราะผมสูงแค่160เอง นะครับ วิธีการคือนะครับ กำเบรกนะครับมองข้างหลังนะครับ พับข้อเข่าตบลงนะครับทิ้งน้ำหนักมาข้างขวา นะครับ ใช้เท้าซ้ายนะครับตบ ขาตั้งขึ้นนะครับ แล้วก็เอาเท้ามาวาง นะครับแล้วก็เทน้ำหนักมาตรงกลางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคน อันนี้ก็คือสามารถที่จะใช้ได้ทั้ง รถเล็กและรถใหญ่นะครับก็ พยายามไปฝึกกันดูง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากนะครับ ก็อันนี้ก็ถือเป็นคอร์สแรกไปแล้วกันนะฮะ ในการใช้รถเวลาเอาขาตั้งลงนะครับ ทิ้งน้ำหนักลงนะครับ เอา จะใช้ส้นเท้าหรือปลายเท้านะครับ เอาขาตั้งลงนะครับ ทิ้งน้ำหนักจน ทิ้งน้ำหนักรถมาข้างซ้ายนะครับแล้วก็ มองข้างหลังก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยพับข้อเข่าเท้าลงนะครับ สำหรับเวลาจอดข้างนอกนะครับ ก็เป็น เทคนิคง่ายๆนะครับก็ลองไป ฝึกกันดูนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ สอนเรื่องการขึ้นรถลงรถก่อนนะครับการพับข้อเข่านะครับ พับข้อเข่านะครับให้พยายามอย่างนี้นะ เวลาขึ้นนะครับขึ้น เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ กำเบรก นะครับ ตวัดลง นะครับ ทิ้ง ดึงตั้งขึ้นนะครับปล่อยเบรกนะครับ ทิ้งรถมาข้างขวานะครับ เอาขาตั้งลงนะครับทิ้งรถจนสุดนะครับ พับข้อเข่านะครับ ประมาณนี้นะฮะ ลองฝึกกันดูได้ครับไม่ใช่ ยาก ก็ไม่ได้ยากมากสักเท่าไหร่นะครับการ ขึ้นรถลงรถนะครับสามารถใช้ได้ทั้ง รถที่มีซีซีสูงหรือว่ารถที่สูงกว่าเรานะครับ คือก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับโอเครอนิดนึงนะครับพอดีออกไปซื้อของด้วยนะครับ ก็จะขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ